สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูประภาวดีวงศ์หนอนะคะ วันนี้ครูจะมาสาธิตการผูกเงื่อนขัดสมาธิค่ะ ก็ประโยชน์ของเงื่อนนี้นะคะ ก็ไว้สำหรับการต่อเชือก เป็นเชือกที่มีขนาดต่างกัน ระหว่างเชือกที่เส้นใหญ่กับเชือกที่เส้นเล็ก แล้วก็เชือกที่เส้นแข็งกับเชือกที่เส้นอ่อนก็ต่อกันได้ หรือใช้ผูกเชือกกับตะขอหรือบ่วงก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการในการผูกเงื่อนขัดสมาธิเนี่ยทำอย่างไรไปเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ครูก็จะใช้ มือข้างนี้นะคะทำเชือกให้เป็นบ่วงแบบนี้ แล้วก็เอานิ้วโป้งเนี่ยค่ะกดไว้ส่วนนิ้วชี้ก็จะยื่นไว้อย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็น เชือกที่เป็นเส้นเล็กหรือเชือกเส้นอ่อน เราก็จะสอดเข้าไปอย่างนี้ สอดจากด้านหลัง ขึ้นมาปุ๊บ อย่างนี้นะคะ เห็นไหมมันจะอยู่ บนนิ้วชี้ของเรา ปล่อยปล่อยเชือกไปเรื่อยๆ ให้ปลายเชือกทิ้งลงไปข้างล่างเนาะ หลังจากนั้นเราก็เอามืออีกข้างนึง จับปลายเชือกขึ้นมานะคะ แล้วสอดไปที่ไหน สอดไปที่นิ้วชี้นี่นะ ตรงนี้นะคะ สอดไปเพื่อให้มันขัดกับตัวของมันเอง ปึ๊บ เอานิ้วชี้ออก แล้วค่อยๆดึง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตอนนี้นักเรียนก็จะเห็นแล้วว่า เชือกมันจะขัดกัน เป็นคล้ายๆตัว X แบบนี้ ด้านหลัง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับเชือกเงื่อนขัดสมาธิค่ะ ง่ายไหมคะ สุดท้ายนี้ครูหวังว่าเงื่อนขัดสมาธิเนี่ยนักเรียนจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ